ได้ยังไงว่าคุณกำลังท้องอืดมาฟังคลิปนี้กันค่ะสำหรับสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีอาการท้องอืดนะคะ คือมักจะมีน้ำลายที่น้อยลงค่ะ และความร้อนบริเวณนาภีหรือว่าบริเวณสะดือจนถึงใต้ลิ้นปี่นะคะ ก็จะมีความร้อนที่น้อยลงจากไฟย่อยอ่อนกำลัง หรือว่าไฟปริณามัคคีอ่อนกำลังลงค่ะ ตัวเส้นสุมนานะคะ หรือว่าเส้นที่อยู่เหนือสะดือเราขึ้นไปสองนิ้วนะคะ จนถึงโคนลิ้นก็จะเริ่มตึงจากลมในนาภีที่ค้างค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีอาการทางลมกองหยาบตามมานะคะ ก็คืออาการท้องอืดนะคะ จุกเสียดแน่นท้องค่ะ รวมไปถึงก็จะมีอาการลมร้อนตีขึ้นนะคะ และจะมีอาการทางลมกองละเอียดตามมาค่ะ คือรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง หายใจถี่ สั้นหายใจได้ไม่ลึกนะคะ และจะมีอาการอ่อนเพลียหรือว่าเหนื่อยง่ายร่วมด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการตรวจเส้นสุมนานะคะ ให้เรายืนค่ะ แล้วกดลงตรงเส้นสุมนานะคะ หรือบริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ ซึ่งลิ้นปี่นะคะ จะอยู่ใต้ตัวกระดูกหน้าอกตรงกลางลงไปเล็กน้อยนะคะ กดลงไปแล้วให้เราเอี้ยวตัวไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ไปทางขวาค่ะ จะพบว่าตึงเกร็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ รู้สึกอึดอัดขยับตัวลำบากนะคะ เมื่อฝืนขยับตัวค่ะ หรือเอี้ยวตัวลมจะตีขึ้นข้างบนมากขึ้นค่ะ จะมีอาการจุกใต้ลิ้นปี่แน่นนาภีมากขึ้น หรืออาจทำให้เกิดอาการผะอืดผะอม เสียดนาภีลมติดขัดที่อกได้ค่ะ นอกจากการตรวจเส้นสุมนานะคะ เรายังตรวจอัสสาสะปัสสาสะหรือว่าลมหายใจเข้าออกได้ค่ะ คนที่มีอาการท้องอืดนะคะ จะหายใจถี่แล้วก็สะดุดค่ะ หรือการตรวจอีกแบบหนึ่งค่ะ คือการกดที่ท้องบริเวณที่ชิดกับหัวหน่าวนะคะ หากเรากดลงไปแล้วเบี่ยงนิ้วลงนะคะ จะรู้สึกสบายนาภีหรือว่าสบายช่วงสะดือถึงบริเวณใต้ลิ้นปี่มากขึ้นนะคะ แต่หากเรากดแล้วเราดันขึ้นนะคะ จะรู้สึกแน่นมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คอาการท้องอืดนะคะ หากใครที่กำลังมีอาการท้องอืดแน่นท้องไม่สบายท้องอยู่แล้วอยากปรึกษาอาการ หรือว่าสนใจการดูแลรักษาด้วยตำรับสมุนไพรไทย ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยปรึกษาอาการกับหมอได้นะคะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือกดติดตามช่องของหมอได้นะคะ แล้วหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ